ผม มาหาใส่ปลาไหลอีกแล้วครับ อันนี้เป็น มาเมืองไว้มือวานนี่ครับ แต่มาเมืองนี้น้ำมันเขาดูดน้ำเขานะ น้ำมันก็เลยถ่วมหูแล้ว มันเป็นหูเก่าครับ แต่ก็มาลองใส่เบิ่งว่ามันจะมีตัวใหม่เข้ามาอีกบ่ เผื่อมันอาจจะมีตัวไหนตัวตัวใหม่มา หาหูมาทะลุหูนี่ได้ครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งใส่ถึงไว้โมโหว่าจะมีบ่ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามกัน เอาแล้วครับผม ผงหูปลาไหลไงครับ อู้ดึงคัก ใส่เมื่อกี้นะครับใส่ไป ไม่คิดว่ามันจะกินเร็วป่ะเนี่ย เป็นผง ดึงเอาดึงเอาอยู่ครับ ย่างเลยไปใส่หูฝุ่นน้อยเดี๋ยวย่างกลับมา อู้ดึงแห้งครับตึงเปียเลยครับเนี่ย มึงน้ำมันถ่วมหูเลยครับเนี่ย เมื่อวานมาเมืองมาเมืองไว้มันเห็นเป็นผง ลองใส่มึงโอ้นั่นดึงอีกแล้ว โอ้ดึงแห้งเขาวะ ครับ โอ้ดึงแห้งดึงแห้ง โอ้ตึงเปียเลยวะ ลักเจ้าอยู่ปะนี่ ตั้งกล้องกับปะได้ด้วยนี่ โอ้ดึงแห้งแท้ ต้องเฝ้าเอาออกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวหาบนตั้งกล้องไว้ก่อนครับ ตั้งกล้องได้ปะ ดินเหลว เงินเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวเห็นให้มัน แนมเห็นนะครับเอาออก เดี๋ยวออกแล้วล่ะ ครับผมตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาออกเลยครับ โอ้ยถุงก็บ่ได้เอามาอีกฮะมันเอ้ย เอาแต่ถังมาแบบนี้อยู่ปะเนาะ ออกถังกูซะเนาะ ดึงตึงแถววะ ตัวนี้ใส่เบ็ดใหญ่ไว้อยู่ครับ บ่ย่านเบ็ดใหญ่สายใหญ่ โอ้ออกง่ายออกง่าย ออกง่ายออกง่าย อู้ไอ้ไอ้ ออกง่ายครับ ปลามันกินข้างนอกมันออกมาข้างนอก ครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้บ่คิดว่าจะได้เร็วปะเนี่ย อ่า ไปครับเอาปลาไปเก็บก่อน โอ้ยเอาแต่ถังมามึงเดี๋ยวมึงออกถังกูปะเนาะนี่ ดินแห้งใช่วะ ครับผมแค่นี้กันนะครับ เก็บปลาไหลก่อน